ในที่สุดก็หลุดออกมาแล้วนะคะ กิจกรรมของน้องอาย่า skin นี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็น skin ในระดับ Heroic นะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ skin สวยแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ในส่วนของรูปแบบกิจกรรมนะคะ จะมาในส่วนของการ login ซึ่งอันนี้นะคะเราจะต้องเติม 9 คูปองอย่างต่ำอันนี้คืออ้างอิงจากเซิร์ฟเวียดนามเลยนะคะ แต่ว่าก็สงสารเซิร์ฟเวียดนามอยู่นะแบบ ไม่ได้ลูกแก้วทองคำเหมือนเราเลยอ่ะของเราอ่ะได้ลูกแก้วทองคำเลยนะแม่ แต่เราก็ต้องรอดูเซิร์ฟไทยนะคะเพื่อจะแกล้งเฮ้ยเพื่อจะแกล้งอีกหลายตลบเพราะว่าเซิร์ฟไทยชอบแกล้งเดี๋ยววันนี้พี่หญิงนะคะ จะพาไปส่องเซิร์ฟอื่นๆนะคะ จะเป็นเซิร์ฟไต้หวันกับเวียดนาม ว่า Valor Pass เขาว่าเหมือนเราหรือว่ามีอะไรที่แตกต่างกันไปบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาดูที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะคะ เวลแรกทุกคน ทุกคนว่าของเราแบบไอ้นี่นะคะ เนี่ยเห็นปะกระสือไทยที่แจกฟรีในเซิร์ฟไทยนะคะ เขาก็จะเอาไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามแบบว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนอะเซฟิล่าเวียดนามก็มาอยู่เซิร์ฟไทย งงมะเออเซฟิล่าแจกฟรีเซิร์ฟเวียดนามก็มาอยู่ใน Valor Pass เซิร์ฟไทยมาจ้าแจกฟรีเซิร์ฟไทยก็ไปอยู่ในของเวียดนามประมาณนั้นก็อาจจะงงๆเนาะหลายคนก็อาจจะงงว่า skin ไหนเนี่ยแหละค่ะ skin กระสือ skin นี้นะคะ ซึ่งเป็นระดับ limited สีเขียวนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์ skin ตอนนั้นน่ะจำได้ว่ามันเข้าพร้อมกับ The Ghost ปะแม่ เรื่องหลอนๆน่าแต่ว่าของเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะคะเลเวล 20 จะเป็นในส่วนของ skin อาเลสเตอร์นะคะเลเวล 60 ค่อยจะเป็นในส่วนของ skin ลินดิสเพราะว่าก็แตกต่างนะ ปกติเซิร์ฟไทยอะเลเวล 20 จะเป็นลินดิส60 จะเป็นอเลสเตอร์ ในส่วนของ skin ที่แจกที่น่าสนใจก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ โอ้โห ถ้าสมมุติเซิร์ฟไทยนะ เอาลาวิวมาแจกนะ พี่หญิงก็อยากได้เหมือนกันนะแม่เนี่ย ไม่ลาวิวก็เซฟิตฟักทองก็ได้อะเนาะสวยนะเนี่ย มาดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะคะเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเลเวลที่ 1 เป็นทาร่านะคะนี่เห็นปะถือค้อนมาเลยแต่ว่าพี่หญิงก็ไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์ skill เพราะว่ามันไม่มีไงเป็น limited เขียวก็เลยไม่ได้เอามา ในส่วนของเลเวล 20 เขาก็จะเหมือนกันนะคะ เป็นในส่วนของอเลสเตอร์เลเวล 60 ก็จะเป็นในส่วนของพี่ลินดิสของเราก็ไม่เหมือนกันนะคะ เอ้ยสองอันอะเหมือนกัน เออ ROV เวียดนามกับไต้หวันเหมือนกันแต่ของไทยอะจะไม่เหมือน ถ้าดูของรางวัลก็จะประมาณนี้เลยค่ะเซิร์ฟไต้หวันพี่หญิงรู้สึกว่า หรือว่าเขาจะแจกหรืออะไรแจกน้อยหรืออาจจะมีมากกว่านี้พี่หญิงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นภาพโปรโมทของเขาเลยนะ ซึ่งของรางวัลก็ถือว่ายังน้อยนะ skin แบบ ไม่ค่อยหวือหวานะมีแจกฮีโร่ก็แบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็ต้องรอดูว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์แล้วมั้ง ในส่วนของเซิร์ฟไทยทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะเลเวลที่1เซฟิล่านะคะ ซึ่งเป็นของฟรีจากเวียดนาม ก็ย้ายกลับมาเซิร์ฟไทยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ไม่มีเอฟเฟกต์นะ limited เขียว ในส่วน skin พี่หญิงไม่รู้เหมือนกันนะว่าเซิร์ฟไทยจะแจกเป็น skin ไหนนะคะ ก็ยังไม่มีเห็นแค่ป้ายมาแบบเนี้ยเลเวลที่1เซฟิล่า20ลินดิสนะคะ แล้วก็เลเวล60 เป็นในส่วนของอเลสเตอร์ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ก็ต้องรอเซิร์ฟไทยเซอร์ไพรส์แล้วล่ะ ว่า skin ที่จะเข้ามาอยู่ใน Valor Pass นะจะสวยขนาดไหน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า